สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผม CutzZone เนื่องในโอกาสที่มันใกล้จะถึงวันฮาโลวีนผมก็เลยจะมาทำคลิปยูกิที่มันเกี่ยวกับฮาโลวีนสักหน่อย ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วผมควรจะทำghostrick มากกว่า แต่พอผมไปเห็นการ์ดในซีรีส์นั้นแล้ว โอ้โห แบบโอ้โห เยอะจังวะ ขี้เกียจทำเลย ก็เลยมาลองอะไรที่มันใกล้เคียงใกล้เคียงอย่างแม่ชี ถ้าถามว่าแม่ชีมันเกี่ยวอะไรก็แม่ชีปราบผีไง เอ๊ะมันมีคำว่าผีไง จะทำไงได้ Exosister มันมีความสามารถเกี่ยวกับสุสานนี่ งั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า การ์ดใบที่ 1 Exosister Eris Effect Monster ถ้าบนสนามของคุณมี monster ที่มีชื่อว่า Exosister อยู่ คุณสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือของคุณได้ทันที จากนั้นถ้าบนสนามของคุณมี Exosister Stella อยู่ คุณจะได้รับ Life Point เพิ่มขึ้น 800 เมื่ออีกฝ่ายทำการย้ายการ์ดจากในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ยกเว้นในช่วงความเสียหาย คุณสามารถอัญเชิญพิเศษ monster Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน Extra Deck ของคุณ1ใบ แล้วเพิ่มการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าบนสนามของคุณเป็น Overlay Unit ของการ์ดใบนั้นทันที การอัญเชิญนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างของ Exosister Eris ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 2 Exosister Irene Effect Monster คุณสามารถเลือกการ์ดที่มีชื่อว่า Exosister จากบนมือของคุณ1ใบไปวางไว้ใต้สุดใน deck ของคุณทันที จากนั้นถ้าบนสนามของคุณมี Exosister Sophia อยู่ คุณจะได้รับ Life Point เพิ่มขึ้น 800 เมื่ออีกฝ่ายทำการย้ายการ์ดจากในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ยกเว้นในช่วงความเสียหาย คุณสามารถอัญเชิญพิเศษ monster Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน Extra Deck ของคุณ1ใบ แล้วเพิ่มการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเป็น Overlay Unit ของการ์ดใบนั้นทันที การอัญเชิญนี้ถือเป็นการอัญเชิญ Xyz คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างของ Exosister Irene ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 3 Exosister Marfa Effect Monster ถ้าบนสนามของคุณไม่มี monster หรือบนสนามของคุณมีแต่ monster Xyz คุณสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือของคุณได้ทันที ถ้าทำสำเร็จทำการอัญเชิญพิเศษ Exosister Eris จากใน deck ของคุณ1ใบได้อีกด้วย แต่หลังจากนั้นใน turn นี้คุณจะไม่สามารถอัญเชิญพิเศษ monster ได้ ยกเว้น monster ที่มีชื่อว่า Exosister เมื่ออีกฝ่ายทำการย้ายการ์ดจากในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ยกเว้นในช่วงความเสียหาย คุณสามารถอัญเชิญพิเศษ monster Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน Extra Deck ของคุณ1ใบ แล้วเพิ่มการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามของคุณเป็น Overlay Unit ของการ์ดใบนั้นทันที การอัญเชิญนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างของ Exosister Marfa ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 4 Exosister Sophia Effect Monster ถ้าบนสนามของคุณมีมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister ใบอื่นอยู่ คุณสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ทันที จากนั้นถ้าบนสนามของคุณมี Exosister Eileen อยู่ คุณจะได้รับ life point เพิ่มขึ้น 800 เมื่ออีกฝ่ายทำการย้ายการ์ดจากในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม คุณจะสามารถอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์ Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน Extra Deck ของคุณหนึ่งใบ แล้วเพิ่มการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเป็นวัตถุดิบ overlay ของการ์ดใบนั้นทันที การอัญเชิญนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างของ Exosister Sophia ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 5 Exosister Stella Effect Monster ในช่วง main phase ของคุณ คุณสามารถอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister จากบนมือของคุณหนึ่งใบ จากนั้นถ้าบนสนามของคุณมี Exosister Elise อยู่ คุณจะได้รับ life point เพิ่ม 800 เมื่ออีกฝ่ายทำการย้ายการ์ดจากในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ยกเว้นในช่วงเสียหาย คุณสามารถอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน Extra Deck ของคุณหนึ่งใบ แล้วเพิ่มการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเป็นวัตถุดิบ overlay ของการ์ดใบนั้นทันที การอัญเชิญนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างของ Exosister Stella ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 6 Exosister Asophiel อัญเชิญโดยการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 จำนวน 2 ใบ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษจากในสุสาน คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างต่อไปนี้ของ Exosister Asophiel ได้ turn ละครั้งเท่านั้นดังนี้ 1. เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Xyz สำเร็จโดยการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister ในการ overlay คุณสามารถทำให้ใน turn นี้ผู้เล่นทั้งหมดจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดจากในสุสานได้ 2. คุณสามารถถอด overlay unit ของการ์ดใบนี้ออกหนึ่งใบ จากนั้นเลือกมอนสเตอร์บนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือทันที การ์ดใบที่ 7 Exosister Jibin อ่านถูกหรือเปล่าวะ อัญเชิญโดยใช้มอนสเตอร์เลเวล 4จำนวน 2 ใบ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษในสุสาน คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างต่อไปนี้ของ Exosister Jibin ได้ turn ละครั้งเท่านั้นดังนี้ 1. เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Xyz สำเร็จโดยการใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister ในการ overlay คุณสามารถเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์บนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบ การ์ดที่ถูกเลือกใบนั้นจะถูกยกเลิกเอฟเฟกต์ทันทีจนกว่าจะจบ turn นี้เป็น Quick Effect 2. คุณสามารถถอด overlay unit ของการ์ดใบนี้ออกหนึ่งใบ จากนั้นใน turn นี้มอนสเตอร์ Xyz บนสนามของคุณทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 800 ทันที การ์ดใบที่ 8 Exosister Caspitel อัญเชิญโดยใช้มอนสเตอร์เลเวล 4จำนวน 2 ใบ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษจากในสุสาน คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่อย่างต่อไปนี้ของ Exosister Caspitel ได้ turn ละครั้งเท่านั้นดังนี้ 1. เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Xyz สำเร็จโดยใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister ในการ overlay คุณสามารถทำให้ turn นี้ผู้เล่นทั้งหมดจะไม่สามารถอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์จากในสุสานได้ 2. คุณสามารถถอด overlay unit ของการ์ดใบนี้ออกหนึ่งใบ จากนั้นเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน deck ของคุณหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมือทันที การ์ดใบที่ 9 Exosister Michaelis อัญเชิญโดยใช้มอนสเตอร์เลเวล 4จำนวน 2 ใบ การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษจากในสุสาน คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์ได้อย่างต่อไปนี้ของ Exosister Michaelis ได้ turn ละครั้งเท่านั้นดังนี้ 1. เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ Xyz สำเร็จโดยใช้มอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister ในการ overlay คุณสามารถเลือกการ์ดบนสนามหรือในสุสานอีกฝ่ายหนึ่งใบนำออกนอกเกมทันที เป็น Quick Effect 2. คุณสามารถถอด Overlay Unit ของการ์ดใบนี้ออกหนึ่งใบ จากนั้นเลือกการ์ดเวทกับดักที่มีชื่อว่า Exosister จากในสุสานของคุณหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมือทันที การ์ดใบที่ 10 Exosister Magnifica อัญเชิญโดยใช้มอนสเตอร์ Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister Rank 4จำนวน 2 ใบ การ์ดใบนี้ต้องอัญเชิญ Xyz โดยใช้การ์ดที่ระบุในการ Overlay เท่านั้น การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้ 2 ครั้งในแต่ละ Battle Phase เทิร์นละครั้ง คุณสามารถถอด Overlay Unit ของการ์ดใบนี้ออก 1 ใบ จากนั้นเลือกการ์ดบนสนามอีกฝ่าย 1 ใบนำออกนอกเกมทันทีเป็น Quick Effect เมื่ออีกฝ่ายเปิดใช้หรือใช้งานเอฟเฟกต์การ์ด คุณสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ Xyz ที่เป็น Overlay Unit ของการ์ดใบนี้ 1 ใบที่คุณเจ้าของจริงกลับเข้า Extra Deck จากนั้นคุณสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดใบนั้นจาก Extra Deck ของคุณได้ทันที โดยใช้การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามของคุณเพิ่มไปเป็น Overlay Unit ของมัน การอัญเชิญนี้ถือเป็นการอัญเชิญ Xyz Overlay Unit ที่เหลือจะกลายเป็นของการ์ดใบนั้นทันที การ์ดใบที่ 11 การ์ดเวทต่อเนื่อง Exosister Carpe Diem เอฟเฟกต์เวทมนต์ มอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister บนสนามของคุณจะไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษจากในสุสานของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างต่อไปนี้ของ Exosister Carpe Diem ได้ turn ละครั้งเท่านั้น 1. เมื่อคุณอัญเชิญ Xyz มอนสเตอร์ Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister คุณสามารถประกาศชื่อการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นทำการยกเลิกการใช้งานและเอฟเฟกต์การ์ดที่มีชื่อตั้งต้นเดียวกันกับชื่อที่คุณประกาศไปทันทีจนกว่าจะจบ turn นี้ 2. เมื่อมีการโจมตีที่เกี่ยวข้องกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister บนสนามของคุณ คุณสามารถเลือกทำลายการ์ดเวทกับดักบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบได้ทันที การ์ดใบที่ 12 เวทความเร็วสูง Exosister Amen เอฟเฟกต์เวทมนต์ การ์ดใบนี้จะเปิดใช้งานได้เฉพาะใน turn อีกฝ่ายเท่านั้น ยกเว้นบนสนามอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญพิเศษจากในสุสานอยู่ ทำการจ่าย life 800 จากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Exosister บนสนามของคุณหนึ่งใบ จากนั้นอัญเชิญพิเศษมอนสเตอร์ Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister จาก Extra Deck ของคุณหนึ่งใบ โดยการ์ดใบนั้นจะต้องมีชื่อแตกต่างกัน แล้วนำการ์ดที่เลือกไปนั้นไปเพิ่มเป็น Overlay Unit ให้มอนสเตอร์ Xyz ที่อัญเชิญมาด้วยเอฟเฟกต์นี้ทันที การอัญเชิญนี้ถือว่าเป็นการอัญเชิญ Xyz Overlay Unit ที่เหลือจะกลายเป็นของการ์ดใบนั้นทันที คุณสามารถใช้ Exosister Amen ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 13 เวทความเร็วสูง Exosister Pack เอฟเฟกต์เวทมนต์ ในช่วง main phase ของคุณทำการจ่าย life 800 จากนั้นเลือกการ์ดที่มีชื่อว่า Exosister ยกเว้น Exosister Pack จากใน deck ของคุณหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมือทันที แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณเพิ่มการ์ด monster ขึ้นมือด้วยเอฟเฟกต์นี้ และบนสนามหรือในสุสานของคุณมีการ์ด monster ที่มีชื่อว่า Exosister ที่มีการกล่าวถึงการ์ดใบนั้นในคำอธิบายของมันอยู่ คุณสามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดเพิ่มขึ้นมือมาใบนั้นได้ทันที คุณสามารถใช้ Exosister Pack ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 14 การ์ดกับดักปกติ Exosister Litania เอฟเฟกต์กับดัก เมื่อบนสนามของคุณมีแต่ monster ที่มีชื่อว่า Exosister อย่างน้อยหนึ่งใบ ทำการจ่าย life 800 จากนั้นเลือกการ์ดในสุสานอีกฝ่ายหนึ่งใบนำออกนอกเกม แล้วเลือกใช้เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้ 1. คุณสามารถอัญเชิญ Xyz Monster Xyz ที่มีชื่อว่า Exosister หนึ่งใบได้ทันที โดยใช้ monster บนสนามของคุณในการ overlay 2. ถ้า turn ก่อนหน้านั้นคุณอัญเชิญ monster แบบ Xyz ไปแล้ว เลือกการ์ดบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบนำออกนอกเกมทันที คุณสามารถใช้ Exosister Litania ได้ turn ละครั้งเท่านั้น การ์ดใบที่ 15 การ์ดกับดักปกติ Exosister Vandit เอฟเฟกต์กับดัก ทำการจ่าย life 800 จากนั้นเลือกการ์ด monster ที่มีชื่อว่า Exosister จากใน deck ของคุณหนึ่งใบ แล้วเลือกการ์ด monster ที่มีชื่อว่า Exosister ใบอื่นจากใน deck ของคุณอีกหนึ่งใบ ที่มีการกล่าวถึงการ์ดใบแรกที่คุณเลือกในคำอธิบายของมัน แล้วหลังจากนั้น อัญเชิญพิเศษการ์ดเหล่านั้นทั้งหมด แต่พวกมันจะถูกสับเข้า deck ทันทีในช่วง End Phase หลังจากนั้นใน turn นี้คุณจะไม่สามารถอัญเชิญพิเศษ monster จาก Extra Deck ได้ ยกเว้น monster ที่มีชื่อว่า Exosister คุณสามารถใช้ Exosister Vandit ได้ turn ละครั้งเท่านั้น ก็จบไปแล้วครับสำหรับซีรีส์การ์ด Exosister ก็มหาลัยของผมจะเปิดในวันที่ 30 ซึ่งมันจะทำให้ผมมีเวลาในการทำคลิปน้อยลง ก็คุณก็จะไม่ได้เห็นผมลงคลิปรัวๆอีกแล้วนะครับ ผมก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้ดูนะครับ พอกันทีกับไอ้ 15 วันลงคลิปทีหนึ่งและไอ้คลิปที่ลงก็ไร้คุณภาพด้วย <laughs> แย่จังเลย ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ